เป็นวาระที่สำคัญครับนำเสนอโดยทาง ท่านเลขาธิการนะครับของสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับ สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติท่าน พลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตา ได้นำเสนอ วาระเพื่อพิจารณาสำคัญคือการขยายระยะเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ในทุกท้องที่ทั่วราชอาณาจักร ครับด้วยเหตุผลที่ มีอยู่ประมาณ3ข้อนะครับ การขยายนี้ทางท่านผอ.ศบค.เน้นย้ำว่าขยายเพื่ออะไร คำตอบคือเพื่อความมั่นคงด้านสาธารณสุขอันนี้เป็นจุดหมายหลักขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเหตุผลที่จะรองรับ ต้องประกอบไปด้วยเหตุผลที่เชื่อมโยงกับเรื่องความมั่นคงด้านสาธารณสุขทั้งสิ้น มี3เหตุผลครับ 1. ยังคงมีความจำเป็นและต้องมีการบังคับใช้พรก.นี้ เพราะอะไรครับ เพราะต้องการเอกภาพ รวดเร็วมีความต่อเนื่อง มีประสิทธิภาพและมีมาตรฐานกลาง ในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ที่ผมเคยนำเรียนนะครับว่ากฎหมาย ทั้งหมดที่เกี่ยวโยงกันกับเรื่องของ ทางด้านสาธารณสุขการควบคุมโรคไม่ใช่แค่เอาพรบ โรคติดต่อ มาใช้แล้ว ได้ผลนะครับ ไม่เพียงพอครับต้องมีการประกอบกฎหมาย40กฎหมายมาอยู่ภายใต้พรกฉุกเฉิน เราถึงจะปฏิบัติตรงนี้ได้ ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับพรกฉุกเฉินไม่ได้เกี่ยวข้องกับติดเชื้อรักษากันในโรงพยาบาลอย่างที่ว่านะครับอย่างที่เราเคยคุยกันมันจะเชื่อมโยงไปถึงการเดินทางเข้ามาในต่างประเทศพูดถึงการ เคลื่อนย้ายการใช้พาหนะยานอากาศยานการตรวจคนเข้าเมือง จิปาถะอีกมากมายก่ายกอง40กฎหมาย นะครับต้องเป็นเอกภาพและรวดเร็วนี่คือความสำคัญในการที่จะ ให้เกิดพรกฉุกเฉินนี้มาทำให้เกิดเอกภาพ ข้อที่2ครับ เป็นการเตรียมรองรับในระยะต่อไป คำนี้มีความสำคัญยังไงครับเพราะว่า ประเทศไทยอยู่ในระหว่างการ เกิดกำหนดมาตรการการผ่อนปรนในระยะที่2ตอนนี้คือ2ต่อไปคือ3และ4 3และ4เนี่ย เทียบกับ1และ2สิ่งที่ต่างกันคือความเสี่ยงของ3และ4จะสูงกว่า เสี่ยงเรื่องอะไรฮะเสี่ยงเรื่องสาธารณสุขคือเรื่องติดเชื้อ1กับ2เนี่ยสีขาวสีเขียวเนี่ยเปิดขึ้นมาแล้วเรายังพอใจเรายังเห็นตัวเลขเป็น0เป็น1เป็น2เป็นหลักหน่วย แต่เมื่อไหร่ที่ปรับไปเป็น ระยะ3และ4กิจการกิจกรรมที่มีความเสี่ยงสูงจะมาปรากฏอยู่ตรงนี้ ที่หลายคนกังวลใจนะครับจะต้องสัมผัสกันอยู่ใกล้ชิดจะต้องทำอะไรทั้งหลายที่อยู่ใกล้ๆกันมากจะอยู่ในกิจกรรมที่3มาตรการที่3และ4ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นพอตรงนี้ขึ้นมาแล้วครับพอมันมีความเสี่ยงสูง ก็ต้องมี จะบอกว่าพอความเสี่ยงสูงตัวกำกับจะหย่อนลง ก็ลำบากแล้วนะฮะ เพราะเดิมที่ตัวกำกับที่ดีความเสี่ยงต่ำยังเอาอยู่ได้แต่ถ้าตัวกำกับนี้หย่อนลงไปจะให้ยกเลิกพรก.นี้ลงไปแต่ปรากฏว่าพฤติกรรมความเสี่ยงสูงกลับมา สิ่งนี้ครับไม่สมดุลกันไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างความสมดุลตรงนี้ให้เกิดขึ้นจึงจำเป็นต้องมีมาตรการตามกฎหมายเพื่อกำกับ บริหารจัดการเพื่อ ให้เป็นไปตามมาตรการผ่อนคลายในระบบที่ มีระยะเวลาที่เหมาะสม นี่คือเหตุผลข้อที่2ส่วนข้อที่3สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคยังไม่สิ้นสุด โดยมีข้อมูลว่าหลายประเทศยังคงมีการระบาดและมีจำนวนผู้ที่ติดเชื้อในระดับที่สูง ถึงแม้ในประเทศไทยจะทำมาตรการครบทั้ง4ระยะแล้วก็ นะครับจำเป็นต้องมีการต้องมีระยะเพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดประเทศอาทิมาตรการด้านกฎหมายนะครับแผนปฏิบัติการในการบริหารวิกฤตเพื่อรองรับการความเสี่ยงที่อาจจะกลับมาแพร่ระบาดของโรค เมื่อกี้ที่ผมเอากราฟขึ้นมาของทั่วโลกกำลังชันขึ้น ของเราเป็นกราฟที่ลดลงจนกระทั่งแตะที่ศูนย์ เรามีการซีลประเทศไทยเรามีการเอาคนเข้ามาเราควบคุมของเราได้ แต่ถ้าไม่มีกฎหมายควบคุมเราเปิดพับ ตัวเลขที่กำลังสูงสูงอยู่ต่างประเทศ ก็จะอาจจะไหลเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเราโรคติดต่อโรคแพร่ระบาดไม่มีพรมแดนอย่างที่ว่าไงครับงั้นสิ่งที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชนคนไทยกับ ระบบของการจัดการภาครัฐซึ่งเอื้อต่อการควบคุมจัดการของท่าน ตรงนี้ต้องเหมาะสมกันทั้งสองอย่างนำเรียนว่าวันนี้ ทาง คณะกรรมการของศบค คุยกันนะครับแล้วก็ปรึกษากันแล้วก็เห็นชอบครับ ให้มีการเสนอข้อเสนอนี้ต่อ คณะรัฐมนตรีหรือครม.เพื่อขยายต่อ นะครับจากวันที่ 1 มิถุนายนถึง 30 มิถุนายนนี้ วันนี้เราอยู่ในระยะที่ 2 ซึ่งจะหมดประมาณสักสิ้นเดือนนี้ เราแค่2นะครับ แล้วถ้าเราบอกว่าหลายคนบอกว่ายกเลิกเถอะพอแล้ว ประเด็นก็คือ เราอยากจะเข้าสู่ระยะที่3ถึงตอนนั้นถ้าไม่มีพรก.
จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราจะเอาระยะที่4ถ้าไม่มีพรก.จะเกิดอะไรขึ้นนี่คือสิ่งที่ผมต้องถามย้อนกลับไปยังพี่น้องประชาชนนะครับว่าตอนนี้เรามีความมั่นใจ ในทุกๆเรื่อง ถึงแม้มีพรก.ก็ไม่ได้หมายความเป็นที่สุดนะครับแต่ว่าก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ทำให้เรามีน้ำหนึ่งใจเดียวกันและทุกๆท่านก็เข้าใจด้วยกันว่าเราทำไปเพื่ออะไร นั้นสิ่งเหล่านี้ เราจะทำเพื่อทุกๆท่านแล้วทุกๆท่านก็ทำเพื่อญาติของท่านเองเพื่อคนของท่านที่ท่านรักกันเองแล้วที่สุดแล้วเราก็ทำเพื่อประเทศไทยเราถึงประสบความสำเร็จกันมาถึงตอนนี้